มาพระเอกของงาน ตอนหนึ่งก่อนนะพระเอกของงานคือตับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับพบพ่อกับผม จ่ากวางชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้ได้จุนะครับรวมสี่อย่างนะครับสี่อย่างพี่น้องสามสิบกีบเนี่ยนะครับ ตับ อันนี้เป็นเนื้อม้วนพี่น้อง ซีนม้วน <laughs> ซีนมันเป็นแผ่นยาวๆจ่ากวางก็เลยมาม้วนเนี่ยมันเป็นหลอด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 พี่น้องเวลาเอาคุยแจวเนี่ยมันจังสิติด แล้วก็ขอบกระด้งนะครับสี่อย่างเอามาร่วมใส่กันเนาะ กับแจวเพียกับดีผสมใส่กันนี่แคนแคนคือเก่า เห็นบ่พี่น้อง ความเผ็ดบ่ต้องพูดถึงพี่น้องแล้วก็มะละน้อยอันนี้ เป็นมะละมะละปลาพี่น้องครับว่ามันมะละปลูกเป็นมะละปลานะครับหน่วยหน่อยๆนี่ หน่วยหน่อยๆคอรอแค่แหล่เนาะพี่น้องเอิ้นคอรอแค่แหล่ <laughs> ยอดบักกอกกำลังออกเด้อครับพี่น้องช่วงนี้ ยอดบักกอกสมๆเนาะ อันนี้เป็นดอกมันครับดอกกับยอด แล้วก็หอมจุก บ่เบิดจักเทียพี่น้อง <laughs> บ่เบิดจักเทียแล้วก็ลูกโดดแน่แล้วก็ อัน บักเขือม่วงกระเทียมบ้างเล็กน้อยมามาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวางดู ขอตุยแก้วก่อน อืม ผ่านอยู่พี่น้องครับบ่ผ่านสิ หยอกน้ำปลาลงจักนิดหนึ่ง เนื้อหลอดพี่น้อง <laughs> เอามาม้วนมันใหญ่ๆยาวๆไปเลยมาม้วนเบิ่ง คุณว่ามันหันแล้วแต่ผู้มักเนาะ บางท่านก็สิมักเป็นแบบเต่าๆ อืม แบบนี้คือ จะให้เบิ่งจากกวงเบิ่งขอบกระดงเนาะ ซอยหยาสิยำบ่ขาดเลยพี่น้องขอบกระดง อืม จืดๆประมาณหนึ่ง พอยำได้ อืม <laughs> มาพระเอกของงาน ตอนหนึ่งก่อนนะพระเอกของงานคือตับพี่น้อง แต่เป็นบ้านเฮาฤดูกาลนี่ น่าจะเป็นไข่มดแดงมั้งพี่น้อง กำลังแซ่บ ไข่มดแดงพี่น้อง <laughs> คือตัวพี่น้อง เอาเนื้อซอยยาวๆมาม้วน ยำง่ายพร้อม แล้วก็แจ่ว ติดเนื้อดีพร้อม ปวด เบิ่ง ยบสามสิบกีบดู เป็นไปตามคาดพี่น้อง กรุบกรุบ <laughs> กรุบกรุบครับ แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้องบางท่านก็สิมัก ครับ บางท่านก็สิมักสามสิบกีบ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง แต่ว่า คันไปซื้อเคียงเนื้อ เพิ่นให้บ่หลายเด้พี่น้องตับ <laughs> เพิ่นว่าสิบ่ได้ซ้ำกันบ่ท่าน <laughs> มา สด <laughs> เงียบๆนี่คือแซ่บพี่น้องเงียบๆบ่ปากบ่เว้านี่แซ่บ บ่ค่อยได้เอามาฝากพี่น้องสายนี้เท่าไหร่เนาะพี่น้อง มาอยู่เรื่อยอยู่ อื้อหือ เบิดตัวนั้นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว <laughs> มันแง่งแง่งแซบไปแซบไปหัวก็ย่อยไปย่อยไป <laughs> เงียบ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 ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ <laughs> ต่อพี่น้องต่อ <laughs> ว่าอย่างก็ คือจะโมว่าจ่าแท้พี่น้อง <laughs> แล้วตั้งแต่ช่วงเนาะพี่น้องเนาะเอาตั้งแต่ช่วงครับ บทบาท แต่ช่วง เอาพี่น้องครับแซ่บคักขนาดนะครับ ตียางร่วมกันนะครับผู้ใดบ่รับประทานนะครับพี่น้องบางท่านก็อาจจะรับประทานพี่น้องบางท่านอาจจะบ่รับประทาน พี่น้องที่บ่รับประทานนะครับจากวงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับที่ติดตามจากวงแล้วก็รับชมเมนูแบบจังซี่นะครับ สำหรับพี่น้องที่รับประทานก็สิถืออกถูกใจ เนาะครับเนาะ สำหรับแจ่วนะครับ จากวงผสมใส่กันบ่ว่าดีว่าเพียนะครับแต่ว่าที่เน้นหนักทาง ทางเพียหลายก็ดีนะครับเพราะว่ามันมันสิกลมกล่อมนะมันสิละมุนละไมนะพี่น้อง <laughs> ประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะเอาละอันนี้พี่น้องคันเป็นประเภทขมๆเนาะ หมากมะละหมากมะละปลา นะครับ แซ่บๆกรอบๆเนาะประมาณนั้นเนาะพี่น้องช่วงนี้เป็นเข่าช่วงฤดูกาลหนาร้อนที่เข้าช่วงเดือนเมษายนนะครับเนาะ หนาบ่ว่าจะเป็นการปลูกผลผลิตต่างๆมันก็สิปลูกยากลำบากแน่พี่น้องพวกผักพวกหยังมันราคามันก็สิแพงนะครับ แต่ว่า ฤดูกาลเนาะฤดูกาลพวกต่างๆเนี่ยก็คือฤดูกาลอาหาร ของพี่น้องบ้านเฮามันน่าสิเป็นมดแดงนะครับไข่มดแดง เนาะไข่มดแดงแล้วก็กิ้งก่าเนาะกิ้งก่าบ่รู้กินได้บ่พี่น้องเนาะ <laughs> กิ้งก่า ก้อยใส่กันกับบักม่วงนะครับก้อยใส่กันกับบักม่วงบักม่วงก็จักดอกติดบ่ติดเด้อพี่น้องกันฝนบ่ตกใจนี่ดอกบ่ติด เนาะคงสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้าพี่น้องครับ จังใดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้จ่ากวง ทุกๆมื้อให้จ่ากวงเดินทางไปเรื่อยๆนะครับให้จ่ากวงเดี๋ยวมานั่งในช่องทุกๆมื้อเอาคลิปกับข้าวกับน้ำมาฝากพี่น้องทุกๆท่าน ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ่ากวงเจ้ากับข้าวกับน้ำแบบใด มาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ละครับสวัสดีครับพี่น้องครับ